สวัสดีครับทุกคนครับจากประสบการณ์ในเวิร์กช็อปที่หนึ่งและเวิร์กช็อปที่สองเนี่ยเราสามารถนำเอาประสบการณ์ต่างๆมาต่อยอดให้ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ก็ได้ทุกคนครับเช่นยกตัวอย่างจากข้อมูลในคอลัมน์ A เกรดผมลองคลิกไปที่ปุ่มนี้ทุกคนหนึ่ง สอง สาม นั่นคือผลลัพธ์ทุกคนครับแล้วที่เหลือก็ใช้งานได้ปกติเลยครับถ้าเกิดว่าผมทดสอบใช้งานเสร็จแล้วผมก็กดปุ่มเคลียร์ตรงนี้ได้ครับแล้วผมไปที่ชีตที่สองและลองไปเลือกข้อมูลอย่างอื่นที่เป็นข้อความมาสักหนึ่งคอลัมน์ครับ Ctrl C Copy คลิกไปที่ชีตหนึ่งเลือกคอลัมน์ A Ctrl V แล้วหลังจากนั้นทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทุกคนครับนี่คือการใช้งานเรียนรู้เลียนแบบพัฒนาต่อยอดซึ่งไปตรงกับคำว่า Developer นั่นเองทุกคนครับผมสามารถทำแบบนี้ได้ผมสามารถเคลียร์แบบนี้ได้แล้วไปที่ชีตที่สองไปหยิบเอาข้อความมาสักหนึ่งคอลัมน์ Ctrl C Copy คลิกไปที่ชีตหนึ่งแล้วเลือกคอลัมน์ A Ctrl V คลิกไปที่ปุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยทุกคนครับนี่คือตัวอย่างแนวทางการพัฒนาต่อยอดโดยเรียนรู้เลียนแบบมาจากเวิร์กช็อปที่หนึ่งกับเวิร์กช็อปที่สองนี่คือแนวทางการต่อยอดครับทุกคนครับซึ่งเบื้องหลังของโค้ดคำสั่งนั้นผมคลิกขวาให้ทุกคนดูได้เลยครับผมเข้าไปที่ Assign Macro แล้ว Edit เข้าไปนี่ครับมาจากการบันทึกมาโครเลียนแบบจากเวิร์กช็อปที่หนึ่งเวิร์กช็อปที่สองเป็นต้นมาทุกคนครับตั้งข้อสังเกตไปเรื่อยๆครับ นี่ครับแล้วก็ conditional formatting ก็ไปบันทึกมาโครแยกไปอีก sub ก็ได้ทุกคนครับนี่ครับผลลัพธ์ก็จะได้แบบนี้ครับผมลองเลื่อนให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆครับต่อไปครับนี่ครับกราฟของเราทุกคนครับแล้ว slicer ของเราทุกคนแล้วก็ title ทุกคนครับ title ก็คืออยู่ที่ row ที่หนึ่งแถวนี้ครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นการเก็บตกกำหนดความกว้างของคอลัมน์ G กับคอลัมน์ H ให้มีขนาดเท่ากันทุกคนครับแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่การดีไซน์เลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผม สำหรับคนที่สนใจต่อยอดจากคลิปนี้ผมขอแนะนำคอร์สออนไลน์บน SkillLane เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปด้วยทุกคนครับนี่คือ Macro วี บี เอ Level หนึ่ง แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level สอง แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level สาม อีกทีก็ได้ทุกคนครับ หรือถ้าใครสนใจทั้งสามคอร์สพร้อมกันผมแนะนำให้ไปดูที่เป็นแพ็กเกจทุกคนครับลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผม